กราบสวัสดีท่านที่สนใจ ดิฉัน นางสาวพรพิมล คงเจริญสุข ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสุรวิทยาคาร รับผิดชอบในการสอนรายวิชาชีววิทยา วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการนำเสนอ งานทางวิชาการด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ Best Practice ครู เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยการเปิดชั้นเรียน Lesson Study เรื่อง Dichotomus key เมล็ดพืชสำหรับนักเรียนห้องเรียนพลังสิบ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สายการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยครั้งนี้ได้รับคัดเลือกเพื่อการเปิดชั้นเรียนจากท่านคณะกรรมการอันผู้ทรงเกียรติ ความสำคัญของวิธีการปฏิบัติการที่เป็นเลิศในครั้งนี้นะคะ จากการสังเกตชั้นเรียนจากท่านคณะกรรมการในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา พบว่านักเรียนจำนวน 40 คนให้ความสนใจในการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวของคุณครู และให้ความสนใจในการตอบรับโครงการพลังสิบเป็นอย่างสูงมาก ทั้งนี้นักเรียนอยากให้มีโครงการนี้ในทุกๆปี โดยวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินการของครูในครั้งนี้ ครูต้องการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาชีววิทยา เรื่องการศึกษา Dichotomus key เมล็ดพืช กับเกณฑ์เทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ 1. ศึกษาสภาพปัญหา ศึกษาเอกสารงานวิจัย กำหนดจุดประสงค์ ชี้แจงรายละเอียด รวมถึงการจัดทำ PLC ในคณะครูที่สอนชีววิทยา และครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพื่อสะท้อนแผนการเรียนการสอนในแต่ละครั้ง เมื่อทำการสะท้อนแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ครูจึงนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ค่ะ ทั้งนี้ผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเน้นไปที่ผู้เรียนนะคะ โดยที่ครูจะเป็นคนประเมินนั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนพบว่า นักเรียนทุกคนมีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ 80 รวมถึงมีชิ้นงานที่ผ่านเกณฑ์และอยู่ในระดับดีมาก โดยผลลัพธ์ที่เกิดกับครูผู้สอนเอง ครูผู้สอนได้พัฒนาตนเองและได้รับรางวัลครูผู้สอนดีระดับ Smart Teacher ทุกภาคการเรียนที่ได้มีการจัดการส่งมา และปัจจัยความสำเร็จพบว่าการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนั้น จากการเปิดชั้นเรียนนี้เป็นการกระตุ้นครูผู้สอนเอง ให้มีความกระตือรือร้นและเตรียมความพร้อมตลอดเวลา โดยครูต้องคำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนอย่างสูงสุด ซึ่งจะสามารถส่งผลให้นักเรียนสามารถคิดอย่างมีระบบ มีเหตุผล รอบคอบ และรับผิดชอบการเรียนของตนเองได้ ทั้งนี้บทเรียนที่ครูได้รับในการพัฒนาตนครั้งนี้ ครูได้รับการพัฒนาตนเองอย่างเต็มประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้นักเรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยอยู่ในกรอบพื้นฐานการให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือได้ นอกจากนี้ นักเรียนยังมีทักษะการเขียน การพูด และการนำเสนอหน้าชั้นเรียน ที่เด็กไทยต้องกล้าคิดกล้าทำ และเป็นสิ่งที่ดี และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่นได้ สำหรับโรงเรียนสุรวิทยาคารเอง ที่ผ่านมาได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านการบริหารการจัดการกระบวนทัศน์การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในการคัดเลือกนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ดิฉัน นางสาวพรพิมล คงเจริญสุข มีความรู้สึกภาคภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับการพัฒนาการเรียนการสอนในครั้งนี้ และส่งผลให้ผู้เรียนของดิฉันเอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และได้รับความรู้ทางด้านชีววิทยา และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านและผู้รับชมรับฟัง ผู้ที่สนใจ หวังว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดไม่มากก็น้อย ดิฉันนางสาวพรพิมล คงเจริญสุข ขอขอบคุณค่ะ